สวัสดีครับ พบกันใน DIY by tong นะครับ วันนี้ผมจะมาเปลี่ยนเนี่ยครับ ลูกหมากกันโคลง นี่มันจะยึดอยู่ระหว่างโช้ค กับกันโคลง ก็อันนี้ผมถอดล้อ ผมยกรถถอดล้อ ออกมาไว้เรียบร้อยแล้ว จะได้ไม่เสียเวลา อันนี้ผมก็เดี๋ยวจะ สาธิตวิธีถอดวิธีอะไรให้ครับ แต่น็อตตัวนี้ผมคลายออกแล้วเพราะมันค่อนข้างแข็ง มันจะต้องใช้ค้อนตอกครับ ประมาณนี้ เอาประแจ ใส่เข้าไปอย่างนี้ นี่ประแจก็อยู่ลักษณะนี้ แล้วก็ค้อนตอก เนี่ยครับ แต่นี้มันจะดูตอกง่ายเพราะว่าผมตอกออกมาให้มันคลายออกมาแล้วมันเลยดูตอกง่าย แต่จริงแข็งมากครับ ต้อง ใช้เวลานิดหนึ่ง ตัวบนก็น่าจะเหมือนกัน ก็เดี๋ยว มา ชมขั้นตอนกันเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็เอาออกได้แล้วน็อตตัวนี้เอาออกยากมากเลย ผมต้องต่อบล็อกยาวๆ อย่างนี้ ลักษณะนี้ เข้าไปขัน เข้าไปอย่างนี้ แล้วผมก็โยกใช้ตัวน้ำหนักตัวโยกมันลง ก็ออกยากมากเลยครับ ส่วน ตอนแรกมัน ตัวน็อตเนี่ยมันทิ่มลงอยู่ ผมตีอะไรก็ตีไม่ออก สุดท้ายผมต้องเอาแม่แรงมายกอย่างนี้ขึ้น ให้ตัวล้อมันลอยขึ้นหน่อยนึง ให้ตรงเนี้ย รูมันตรง พอมันตรงปุ๊บเอาออกได้เลย ออกได้ง่ายเลย ข้างล่างก็เหมือนกันเนี่ย เอาออกได้ง่ายเลย ก็ ลองไปปรับใช้ดูครับ ผมไม่แน่ใจว่าโช้คเดิมๆมันจะเป็นหรือเปล่า แต่ผมใส่โช้คโหลด จริงๆผมอาจจะต้องใส่เป็น พวกของที่มัน เป็นแต่งที่ปรับระดับได้ อันนี้ผมไม่ได้ใส่แบบนั้นมาก็ เดี๋ยวลองใช้ดูว่าจะมีปัญหาหรือเปล่า สำหรับของผมที่มันขาดนะครับ นี่ก็จะขาด นี่ขาดตรงนี้ นี่ขาดละ แล้วก็จริงๆลูกหมากมันไปแล้วครับ มันโยกด้วยมือได้เลย นะครับ ใช้มือโยกได้เลย จริงๆมันต้องโยกด้วยมือไม่ไปครับ แข็งมาก เดี๋ยวผม เอาอันที่ดีมาให้ดู อันนี้คืออันที่ดีนะครับ นี่ผม ที่ผมซื้อมาใหม่เนี่ย ผมโยกไม่ไปเลย นะครับมันก็ต้องแน่นอย่างนี้ ส่วนอันนี้มันใช้มือโยกได้ละ มันต้องออกแรงเลย ก็รถใครที่มีเสียงกุ๊ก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 เวลาตกหลุมหรือว่าขึ้นลู่หน้าขึ้นเนินอะไรก็ลองเช็คตัวนี้ครับเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ เกิดเสียงได้แต่มันก็ไม่ใช่สาเหตุทุกครั้งว่าต้องเป็นตัวนี้นะครับ ยังไงก็ลองเอาไปเช็คเอาไป เป็น แนวทางได้นะครับเดี๋ยวมาดูขั้นตอนการใส่กัน หลังจากเราจากที่ผมให้ดูแล้วว่าอันเสียเป็นไงอันดีเป็นไงก็ผมอาจจะข้ามขั้นตอนไปนิดนึงนะครับก็เราก็เอามาใส่กับที่เดิม ถ้าเกิดรูมันตรงข้างบน หรือข้างล่างนะครับมันไม่ตรง เราก็อาจจะใช้แม่แรงช่วยยกคือของผมอ่ะมันเป็นโช้คแต่ง มันอาจจะ ไม่ระยะไม่เท่าเดิมแต่จริงๆผมควรจะใส่เป็นแบบปรับระดับโทษทีครับปรับระดับได้แต่ว่าผมยังไม่ได้ซื้อมาผมอยากลองอย่างนี้ก่อน ก็เดี๋ยวมาดูนะครับว่ามันใส่อะไรยังไงขั้นแรกผมก็ ใช้มือขัน ให้มันเข้าใช้มือนะครับขันน็อตให้มันแน่นอะไรให้มัน ใช้มือแบบหมุนไม่ได้ก่อนอย่าเพิ่งใช้อุปกรณ์ มันจะได้ไม่เสียเวลา ก็ดันตรงนี้ให้มันเข้าไปสุดนะครับ เนี่ย พยายามดันให้มันเข้าไปสุดนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูกันเลยครับ ตัวล่างผมจะใช้ประแจนะครับตอนแรกผมใช้ประแจเบอร์14มันขันได้ตัวนี้ขันไม่ได้ละน็อตมันเบอร์ใหญ่ขึ้น ผมก็ต้องเปลี่ยนเป็นเบอร์15ก็ขัน เรียกว่าให้แน่นนะครับจน มือ ขันไม่ได้แล้วก็พอครับ แต่ต้องดูให้มันเข้าให้เกลียวมันเข้าให้ครบนะครับ ขันให้แน่นที่สุดเท่าที่จะขันได้ พยายามขันเข้าไปรอบเดียวนะเพราะว่ามันมี ตัวกันคายอยู่มันใช้ได้แค่รอบเดียวจริงๆ2รอบอาจจะได้ครับผมไม่มั่นใจเหมือนกันแต่มันจะแบบไม่ดีละมันเป็นพลาสติกเฉยๆครับพอมันโดนโลหะที่เป็นเกลียวบาดเข้าไปมันก็จะเหมือนแบบฝืดไม่ให้มันน็อตคาย แต่ถ้าเกิด มันคายมันก็ ไม่ดีเหมือนกันครับ อันนี้อาจจะต้องใช้หกเหลี่ยม ใส่ไปในรูตรงนี้ครับมันจะมีรูอยู่ บางทีน็อตตัวข้างในมันหมุนตามน็อตตัวผู้ข้างในครับ ก็ลองดูถ้าเกิดหมุนเท่าไหร่มันก็ไม่แน่นลองเอาหกเหลี่ยมใส่เข้าไปดู ใช้หกเหลี่ยมขัดเอาไว้ เอาประแจใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมทำข้างล่างอีกทีทีหลังผมเอาข้างบนก่อน ข้างบนน่าจะ เกลียวน่าจะหมุนตามแล้วผมว่า เดี๋ยวมาชมบางทีตอนเสร็จดีกว่าครับตอนนี้มันยังไม่มีอะไรมากเสร็จก็จะประมาณนี้นี่อันนี้ มันก็ผมอาจจะทำไม่ละเอียดเท่าไหร่พอดีว่ามุมอับมันเยอะด้วยไม่ถนัดด้วยครับ ก็ยังไงก็ผมขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมต้องทำอีกด้านหนึ่ง โอเคครับเดี๋ยวยังไงผมฝากกดติดตามฝากกดถูกใจกดแชร์ติชมคอมเมนต์ได้เลยนะครับไปก่อนนะครับสวัสดีครับ